สวัสดีค่ะ รินเอสเตทนะคะ วันนี้มานำเสนอบ้านที่หมู่บ้านเกร็ดแก้วการ์เด้น สาม นะคะ จากตัวบ้านมองไปเห็นตึกตรงนั้นคือโฮมโปรประชาชื่นนะคะ เราเข้ามาดูที่ตัวบ้านกันค่ะ บ้านเลขที่หกนะคะ พื้นที่ ยี่สิบ ตารางวา สี่ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ ตรงนี้จอดรถได้หนึ่งคันค่ะ เราก็เดินเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ ตัวบ้านจะมีประตูเหล็กดัดชั้นหนึ่งเข้ามาจะเจอห้องโถง แล้วก็มีกระจกกั้นนะคะ กระจกกั้นบันไดกับกั้นห้องครัว เดินเข้ามาดูก็จะเป็นห้องครัวค่ะ แถมตู้ใส่จาน อ่างล้างจาน แล้วก็ในส่วนของหลังบ้าน ก็เป็นพื้นที่กว้างนะคะ ในการตากผ้ากับซักผ้าค่ะ ย้อนกลับมาข้างห้องครัวตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ เรากลับขึ้นไปที่บันไดชั้นสองนะคะ ขึ้นบันไดไปชั้นสอง บนชั้นสองเพื่อขึ้นมาแล้วจะเห็นห้องนอน ห้องหนึ่งนะคะ สภาพห้องนอน แล้วก็มีห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ แล้วก็จะมีสเต็ปขึ้นไป เป็นลานพักนะคะ ก็จะมีห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนเมนอยู่ตรงส่วนหน้าบ้าน แล้วมีระเบียง มองออกไปเห็นบ้านฝั่งตรงข้าม แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ สำหรับห้องนอนใหญ่ตรงนี้ เราถอยออกมาจากห้องนอนใหญ่นะคะ หันมาขึ้นบันไดไปที่ชั้นสองครึ่งนะคะ บ้านหลังนี้จะมีสองชั้นครึ่ง ก็จะเจอห้องนอนอีกห้องหนึ่งอยู่ทางด้านหลังบ้าน แล้วก็หันมาอีกทางหนึ่งของบันไดนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องนอนก็กว้างขวางอยู่ค่ะ อพอเรามองลงกลับลงไปที่บันได เพื่อที่จะลงข้างล่างนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้มีทั้งหมดสองชั้นครึ่ง สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีชั้นล่างตรงห้องครัวหนึ่งห้อง แล้วก็มีในห้องนอนใหญ่ที่ชั้นสองหนึ่งห้อง แล้วก็มีอีกห้องหนึ่ง อยู่ที่ชั้นสองตรงนี้ เพื่อใช้ร่วมกันนะคะ บ้านนี้มีอายุนานพอสมควรค่ะ เราขายตามสภาพ ราคาต่อรองได้ แต่ว่าทำเลดีมากนะคะ อยู่ข้างหลังติดกับโฮมโปรประชาชื่นเลย ถ้าสนใจบ้าน สามารถติดต่อรินได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ขอบคุณค่ะ